ขอบคุณแดดในมื้อนี้นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ แดดวันแรกนะครับ แดดมือแรก แดดมือแรก หลังจากเอารถออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ฝนตกวันที่ยี่สิบห้าตอนสี่ทุ่ม แล้วก็จนฮอดวันที่สามสิบนะครับ ก็มื้อนี้ก็ฮอดแต่ได้พ้นครับ มื้อนี้ก็อยู่ในห่ม ประมาณนี้ครับ พ่นสีต่อกันครับ แดดอีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ คือเลย ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ